สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ 17:35 น.นี่คือเวลาของรายการสอนศิลป์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะนำเสนอเทคนิคสีน้ำด้วยวิธีเปียกบนเปียกค่ะ ส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์ตะวันวัตุยาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรสนุกๆให้ได้ชมคะ
คือวันนี้ผมจะสาธิตสีน้ำซึ่งผมจะใช้ผงคาร์บอนมาร่วมในการวาด มันก็จะทำให้เอฟเฟกต์ต่างจากสีน้ำปกติทั่วไปครับ
ค่ะปกติสีน้ำจะดูด้านๆใช่ไหมคะ
ก็ มันก็จะเป็นด้วยตัวสีน้ำของมันเอง แต่ มันเป็นเทคนิคที่ผมทดลองของผมเองครับ คือใช้ผงคาร์บอนเข้าไปผสมด้วย แล้วมันจะให้เอฟเฟกต์ที่พิเศษขึ้นมา
อาจารย์ตะวันใช้พู่กันขนาดใหญ่ ระบายสีฟ้าที่ผสมน้ำจนเหลวเป็นสีพื้น โดยเริ่มระบายที่หัวของสุนัขทิ้งไว้ส่วนหนึ่ง ก่อนใช้พู่กันขนาดเล็ก ค่อยๆแต้มสีน้ำตาลด้วยเทคนิคเปียกบนเปียก เป็นริ้วรอยใบหน้าของสุนัข และใช้สีชมพูระบายลิ้น รวมทั้งบริเวณหัวอีกเล็กน้อยด้วยวิธีเดียวกัน อาจารย์ตะวันใช้สีดำที่ข้นขึ้น แต้มจมูก ตา และระบายลวดลายที่หัว ก่อนเพิ่มความเข้มของลิ้น และใบหน้าบางจุด ด้วยสีที่ข้นกว่าเดิมเล็กน้อย ในขณะที่สียังหมาดอยู่
ดูง่ายๆนะคือเขามีสองสี สุนัขตัวนี้ก็ เป็นขาวกับดำอ่ะแต่ว่าในขาวกับดำมันก็มีสีอื่นที่มันเหลือบๆแทรกๆอยู่ในขาวมันก็อาจจะมี ชมพูอ่อนๆหรือมีสีออกคล้ายๆสีเนื้อบางๆปนอยู่ผมก็ หยอดเข้าไปนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
หลังจากให้สีที่หัวเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ตะวันระบายสีพื้นที่ลำตัวเพิ่มเติม จากนั้นแต้มสีน้ำตาลสลับกับสีชมพูเป็นร่องผิวหนังที่เหี่ยวย่น ก่อนระบายสีลวดลายบนลำตัวเพิ่ม แล้วใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้น ระบายตามหน้าอก ขา และตกแต่งเงาบนลำตัวอีกเล็กน้อย ส่วนสุนัขตัวที่สองอาจารย์ตะวันใช้สีครีมอ่อนที่ผสมน้ำมาก ระบายสีพื้นบริเวณหัวเช่นเดียวกับสุนัขตัวแรก แต่เว้นที่ว่างตรงดวงตาไว้ จากนั้นวาดลิ้นด้วยสีชมพู และใช้สีน้ำตาลที่ผสมผงคาร์บอนไว้ ระบายองค์ประกอบบนใบหน้า
คือตอนแรกผมก็ลังเลว่าจะใช้สีทองแต่พอดีผมมีสีทองแดงด้วยอ่ะแล้วก็คิดว่าสีทองแดงเนี่ยมันน่าจะเข้ากับสีส้ม กับสีน้ำตาลเข้มเนี่ยได้ดีก็เลยลองดูครับ
อาจารย์ตะวันระบายสีลำตัวสุนัขด้วยสีน้ำตาลสลับกับสีน้ำตาลเข้มขณะที่กระดาษยังเปียกอยู่เพื่อปล่อยให้เนื้อสีไหลผสมกันเองได้อย่างอิสระโดยเว้นที่ว่างบางส่วนไปพร้อมกันเป็นพื้นที่แสงบนตัวสุนัขและทำให้สุนัขดูผิวหนังที่เหี่ยวย่นตามต้นแบบ จากนั้นเพิ่มน้ำหนักเงาในบางจุดด้วยสีดำที่ข้นขึ้นแล้วใช้พู่กันป้ายผงคาร์บอนสีเงินเป็นปลอกคอก่อนใช้ผงคาร์บอนสีทองแดงและสีทองแต่งเติมบริเวณปลอกคอและดวงตาอีกเล็กน้อย อาจารย์ตะวันคะตรงรอยด่างแล้วก็คราบสีที่มันผสานกันนี่มันเป็นเพราะว่าเทคนิคที่เกิดจากความตั้งใจของอาจารย์หรือเปล่าคะ
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่าการที่ผมใช้น้ำเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เกิดหลุมแล้วน้ำขังพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดคราบที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะอาจารย์ตะวันคะแล้วตรงที่กระดาษมันหลุมลงไปแล้วก็มันบวมเพราะว่าน้ำเนี่ยเราควรจะปล่อยมันไปหรือว่าควรจะแก้ไหม
ปล่อยมันครับคือผมตั้งใจจะให้มันเกิดแบบนี้อยู่แล้วครับ
คือใช้ธรรมชาติของกระดาษนะคะแล้วก็ใช้ธรรมชาติของสีเพื่อที่จะสร้างงานศิลปะให้เป็นไปอย่างอิสระ
ครับ ครับ คือโดย คุณสมบัติของสีน้ำมันสีชนิดอื่นไม่มีทางทำให้เกิดคราบแบบนี้ได้
ค่ะก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของสีน้ำอย่างหนึ่งด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ตะวันมากๆเลยขอบคุณมากค่ะ
ยกเว้นสีน้ำ ใช่ครับ ครับ
อันนี้พันธุ์ไทยอันนี้ฝรั่ง สำหรับผงคาร์บอนที่อาจารย์ตะวันใช้ผสมน้ำมีคุณสมบัติไม่ละลายไปกับน้ำแต่จะลอยตัวอยู่ด้านบนเวลานำไประบายผงคาร์บอนจะเคลือบผิวบนของเนื้อสีทำให้เนื้อสีเป็นประกายและดูมันวาวเมื่อสีแห้งซึ่งอัตราการผสมก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้เองและองค์ประกอบของภาพอย่างเช่นผลงานชิ้นที่2ของอาจารย์ตะวันที่ใช้ผงคาร์บอนสีเงินและสีทองในการสร้างสรรค์ผลงาน
คือสีน้ำมันมีสีเงินกับสีทองด้วยแต่ว่าเวลาที่ผมใช้มันจะไม่ขึ้นมาอย่างที่แบบผมต้องการเนี่ย มันจะ โดดขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งทีนี้ผมต้องการเอฟเฟกต์ของเงินของทองที่มันเด้งมามากๆผมก็เลยลองใช้คาร์บอนเนี่ยมาผสมดูแล้วก็มันก็ได้อย่างที่คิด
นอกจากจะนำผงคาร์บอนไปผสมน้ำแล้วก็ยังสามารถใช้ผงคาร์บอนป้ายลงไปโดยตรงที่ภาพซึ่งจะทำให้เกิดพื้นผิวเนื้อทรายที่เป็นประกายอย่างชัดเจน
อ้าวครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับรายการสอนศิลป์แม่เจอกันอยู่เรื่อยทุกวัน <laughs> วันนี้มีคำถามแล้วโอ้คำถามที่เด็ดขาดมากเลยถือว่าเป็นคำถามที่ทุกคนสงสัยงุนงงมากครับ ท่านผู้ชมรู้ไหม ว่าถามอะไร มีคนถามมามากด้วย <laughs> อยากให้ผมตอบคงจะให้ผมตอบแบบสะใจมันๆ พู่กันหนวดหนู <laughs> จะบ้าตายจะบ้าตายพู่กันหนวดหนู มันเป็นคำถามเพราะว่ามีศิลปินรุ่นน้องผมไปออกรายการแล้วบอกว่ามันไปจับหนู มันไปจับหนูมาทำพู่กันหนวดหนู แม่เจ้าพระคุณทูนหัว ทุกคนในประเทศไทยงงไปหมดเลยว่าเฮ้ยไปจับหนูแล้วมาวาดรูปได้เหรอพู่กันหนวดหนูเนี่ย เขาทำมาจากขนหูวัว วัวเนี่ยนะครับเวลาเขาจะทำพู่กันที่ดีที่สุดเนี่ยเขาจะต้องไปถอดเอามาจากหูวัว แล้วเอามาค่อยๆพัน ถามสง่ามายุระดูเลยครับผู้ทำพู่กันในประเทศไทยเนี่ยสง่ามายุระรุ่นเก่าเนี่ยท่านเป็นศิลปิน ท่านทำ พู่กันใช้เองตอนหลังก็ทำขายจนลูกหลานเดี๋ยวนี้รุ่นเหลนแล้วขาย นะครับขนหูวัวเอามาทำดังนั้นพู่กันหนวดหนูเนี่ย ต้องใช้ฝีมือมากแล้วเป็นวิธีการของช่างพิเศษในการทำ แต่ผมก็ไม่รู้ไอ้รุ่นน้องผมมันไปตีหัวหนูแล้วเอาหนูโอ้โห เอาหนวดหนูมาเขียนมันเขียนไม่ได้หรอกครับหนวดหนูมันแข็ง แต่ว่าที่เขาเรียกพู่กันหนวดหนูเพราะว่าเมื่อนำขนหูวัวมารวมกันแล้วมัดจุกกันแล้วแล้วก็ ปลายมันจะแหลม แหลมเหมือนหนวดหนูเหมือนกันเลย เหมือนหนวดหนูแต่ว่าจากขนเยอะๆเอามันรวมกัน แล้วมันอุ้มน้ำได้อุ้มสีได้แล้วเวลาตัดเส้นแล้วจั่วจั่วจั่วโอ้โหมันเนียบเส้นนี้ยิ่งกว่าเข็มอีก เส้นเล็กยิ่งกว่าเข็ม อันนี้นะครับเขาเรียกว่าพู่กันหนวดหนู เอามาใช้เฉพาะในรายละเอียดของงานศิลปะไทยงานไทยๆเนี่ยหรืองานใครที่เขียนรูปเนียบๆเดี๋ยวนี้มีพู่กันฝรั่งก็มีขนเล็กๆเหมือนกันเหมือนหนวดหนูเหมือนกันเช่นเบอร์ศูนย์พิเศษเขาเรียกเบอร์ศูนย์พิเศษก็จะเป็นแหลมเล็กนิดเดียวนะครับเอาไว้ตัดเส้นเล็กๆเบาๆอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าพู่กันหนวดหนูซึ่งยอดที่สุดเป็นพู่กันที่ดีที่สุดเดี๋ยวนี้มันใช้พลาสติกหมดแล้วครับเป็นพู่กันที่เดี๋ยวนี้เนี่ยตัดเส้นแยกแยกปลายบานปลายบานแต่ถ้าขนหูวัวพู่กันแบบโบราณโอ้โหเขียนไปนะครับเขียนแล้วเขียนอีก ไม่รู้กี่รูปเขียนจิตรกรรมฝาผนังใหญ่ๆขนก็ยังแจ๋วอยู่ยังเนียบอยู่นะครับเอาละครับวันนี้พอเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีลาท่านพบกันใหม่นะครับอย่าลืมถามมา ผมจะตอบไป <laughs> สวัสดีครับสวัสดี
ส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์